ไม่มีสิทธิ์ สวัสดีค่ะขอเข้ามาแล้วขอสองแชร์ได้ไหมจ๊ะ คนละสองแชร์แล้วพิมพ์ว่าสายด่วนรวยจ้า สวัสดีวันที่หนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้วันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งธันวาคม วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะเราก็เจอกันแบบ เออมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเลย เนาะแม่ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์เข้ามาแล้วปุ๊บกดแชร์เจ๊นุกทันทีนะคะแชร์ถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวเจ๊นุกจะให้ capture ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอแชร์ถึง หนึ่งพันสามร้อย แชร์ปุ๊บ ทุกคนต้องเข้าใจว่าตามหลักความเป็นจริงเนาะเลขสามตัวมันเข้ายากนะคะมันไม่ใช่เข้ายากหรอกมันต้องใช้บุญทุกคนกับการที่เราจะถูกหวยไปด้วยกันเนี่ยการที่เราจะสามตัวแบบ โอ้โหสองตัวยังค่อนข้างยากเลยสามตัวมันก็ต้องใช้แรงบุญกุศลเยอะ นะคะบางคนแบบเชื่อไหมบางคนเจ๊ให้ อย่างเช่นปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วแปดศูนย์ห้าเจ๊ให้บางคนไม่เล่นก็มีไม่ตามก็มีนึกออกปะ อุ้ยแม่หนูลืมหนูจดบางคนจดไว้แล้วแต่ลืมเล่นอันนี้คือพวกที่เขาดวงยังไม่ถึง เป็นบ่อยนะคะกรณีแบบเนี้ยโอ้ย อุ้ยหนูลืมตามงวดนี้หนูแบบเสียดายมาก เอออะไรอย่างเงี้ยจะเจอบ่อยแล้วบางคนแบบอุ้ยหนูจดไว้แล้วหนูตั้งใจจะซื้อ หนูก็ลืมมัวแต่ทำงานโอ๊ยอันเนี้ยคือเป็นอย่างนี้บ่อยถ้าคนถูกก็ถูกคนไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะ มันขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยมันไม่ใช่ว่าบางคนจะแบบ ไอ้นี่ทุกคน นะคะ โปรโมชั่นเหรอเนี่ยทุกคนเจ๊ก็กำลังไอ้นี่ตัวเลขอยู่ทุกคนก็ถามมีโปรอะไรบ้าง โปรโมชั่น ปกติสองกล่องมันสามร้อยเก้าสิบตีไปนะกล่องละสี่ร้อย แปดร้อยปกติกล่องละแปดร้อย ลดเหลือหกร้อยเก้าสิบสองกล่องเออทานได้หนึ่งเดือนเออหกร้อยเก้าสิบ โปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบบาทโปรโมชั่นน่ะ สองกล่อง สองกล่องโปรโมชั่น ปกติแปดร้อยแล้วเหลือหกร้อยเก้าสิบส่งฟรี คุมหิว มันช่วยแต่คุมหิวอย่างเดียวไม่ได้ลดน้ำหนักถ้าเรากินน้อยลง มันก็จะ ถ้าเรากินน้อยลงคุมอาหารกินแต่ผัก กินแบบเน้นผักเน้นโปรตีนกินอาหารที่มีประโยชน์ทุกคนรู้ว่าอะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ไม่มีประโยชน์ทุกคนทุกคนบนโลกนี้รู้หมด คนที่เขาแบบ ที่ไม่ใช่เด็กอ่ะเออที่แบบวัยรุ่นขึ้นไปหรือแบบทุกคนรู้หมดว่ากินอะไรแล้วไม่มีประโยชน์ กินอะไรแล้วมีประโยชน์ทุกคนรู้ แปดศูนย์มีแต่คนได้แปดศูนย์ห้าทั้งนั้นเลยเนี่ยมา โอเคนะคะมา ในแชร์ถึง หนึ่งพันสามร้อย แชร์ยัง แม่จ๋าก่อนจะแคปสั่งทางไหนทักแชทข้อความเพจนี้จ้ะ ทักแชทข้อความเพจนี้จ้ะ ไม่ทักแชทข้อความเพจนี้ได้เลยบอกว่าสนใจคุมหิวนะคะ แม่ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเก้าแชร์ถ้าแชร์ครบถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย แชร์เจ๊นุกจะให้แคปสายด่วนทันทีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยกว่าแชร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊นี่ก่อนนะคะ สวัสดี สองพันเก้าร้อย คนนะคะเจ๊นุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็เยอะแยะไปหมดนะคะมีลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยเยอะแยะมากแต่ว่าทุกคนก็ดูแอปดีๆนะ ใครไว้ใจเชื่อใจแบบ ลอตเตอรี่ออนไลน์อันไหนก็ ก็หาซื้อเอาได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ บางคนเนี่ยเขาไม่มีเวลาออกไป ไม่มีเวลาออกไปข้างนอกนะคะก็สามารถเดี๋ยวนี้มีลอตเตอรี่ออนไลน์แบบ นะคะก็มาให้ทุกคนนะคะได้ซื้อกันนะคะเจก็ซื้อบ่อยแล้วเจก็มีซื้อในลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่ นะคะ อ่ะมา ตอนนี้คนสั่งแบบ คนสั่ง ฟิตคุมหิวเจเยอะมากเลยนะ อ่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่หกร้อยแชร์โอ้โหแชร์น้อยมากแม่แม่สามพันชนสามพันคน ช่วยกันกดแชร์หน่อยสิคะ เลขน้อยเข้าบ่อยมากไทยขอปังปังขอปังปังเลยค่ะเจ๊หุ่นดีหน้าเด็กลงเยอะเลยเอาจริง มีวินัยบวกกับต้องแบบแล้วก็หาเงิน ทำงานหาเงินขายของนะคะว่าทำศัลยกรรมดูแลตัวเองด้วยนะคะก็ไม่ได้แบบ ก็สวยด้วยเพราะมีหมอด้วยเออก็แบบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะเจ๊ก็ไปทำหน้าทุบนงทุบหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทำหน้าอกใหม่แก้แบบไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นนะทำให้มันกลับมาเต่งตึงเพราะว่ามันยานเราผอมลงเยอะและนมมันยานมันเหี่ยว คนเคยอ้วนนะคะซี่โครงเก่ามันก็เหี่ยวจะถึงพุงอยู่แล้ว เอออ่ะมาแม่แม่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอสองแชร์ หนึ่ง หนูว่าเลขเจ๊ต้องมาแต่ไม่รู้ใบไหนอุ้ย อ่ะโอเคมา ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือใบเขียว ใบเขียวนะคะ ใบเขียวนะคะ นี่นะจ๊ะ เจนุกชอบเลขหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง แต่ขออนุญาตติดสองหกกับสองเก้าไว้ด้วยเพราะเป็นเลขที่มักไหลมักแห้ง มักไหลมักแห้ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก เอ้ยขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกชอบมากหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองหกสองเก้าแล้วก็สองสองกับหกศูนย์ชอบ ชอบชอบนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะอ่ะ นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นเลขความฝันเลขฝันสองสองนะคะวันนี้ก็หวยออกสัญจรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ระวังหกศูนย์นะคะชอบสองสอง กับหกศูนย์ นะคะ อ่าและต่อไปสายด่วนวงในจ้าใครเข้ามาแล้ว capture ได้เลย หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณพี่ confirm confirm ไหมคะหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะสายด่วนวงในจ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เอ้ยทุกคนเจก็ชอบแปดหนึ่งหกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ที่หน้าเพจดีกว่า อ่ะเร็วๆจ้า สายด่วนวงในเจ๊นุ๊ก อย่าลืมเลขสามตัวนี้ด้วยนะคะ สามตัวศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองเก้าอย่าลืมด้วยอย่าลืม อ่าใครแคปแล้วนะคะพิมพ์คำว่ารวยมา แคปยางใส่ด่วนแคปยาง แคปยางจริงๆอ่ะชอบแปดหกหนึ่งทุกคนติดแปดหกหนึ่งไว้อีกตัวได้ไหม งบพอซื้อไหมมันหมดยัง แปดหนึ่งหกอ่ะจริงๆเดี๋ยวจะเขียนที่หน้าเพจว่าเออจริงๆแบบชอบมากเลยนะลืมได้ไงวะ จะเบียดอะไรดีอ่ะมันมีแค่สี่หางจริงๆว่าสี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวที่คัดมาแล้วนะคะแต่แปดหนึ่งหกกลัวมาก ฉันกลัวแปดหนึ่งหกมากหกลกซิ่วเลขนี้นะคะเป็นเลขมงคล แปดหนึ่งหกเดี๋ยวฉันจะเขียนให้ที่หน้าเพจนะคะอีกรอบหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคนะ โอเคนะทันนะ ทันแหละโอเควันนี้เจ๊นุ๊กนะคะขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีกับสายด่วนนะ ผิดถูกประการใดเจ๊นุ๊กไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะแม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะขอให้วันนี้คุณแม่เฮงปังๆโชคดีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ